พี่เสือ นี่ไงตุงแกวด ตัวแสบ ลงไปนอนในหม้อหุงข้าวของมัน ฮะ โคล่า แล้ว คือ ไม่มีที่นอนแล้วเหรอโคล่า อะไรหลายตุงแกวดฮะ แม่ เราไปตั้งไฟว่ามึงกับโยงไปอยู่พันนี้แล้ว ฮะ พอๆ กับไอ้ลูกกอกเลยมึงนี่ ตั้งอะไรไม่ได้ หม้อข้าวมาก็ลงไปนอน <laughs> เออ มึงนี่ มีความสุข สีหน้าสีตา นี่พวก ไหนพวกสี่กุมาร ดู อยู่ไอ้วายวาย <coughs> มึงทำอะไรฮะ นอนเลยนั้น ฮะ มึงนอนเลย โอ้ย โอ้ย ยิกมันหน่อยนี่ ยิกมันหน่อยนี่ ออกก่อนนะตุงแกวด <coughs> 5 เดือนแล้วนี่ อายุ 5 เดือนแล้วครับ เป็นผู้ชายครับ <laughs> ผู้ชายครับ ฝนตกอากาศดี นอนสบาย <coughs> หมั่นเขี้ยวนี่ ความที่มันเนื้อมันแน่น หลับ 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 หลับต่อ ใส่ลาตุงแกวด ฮะ ข้ามาใส่ เดินกันเต็มบ้าน พอล้างหน้าบ้านเปียกมันก็ไม่อยู่กันข้างนอก จุดไฟแต่ทีนี้ เอาไปต้มวะ